สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับในเช้านี้เรามีโอกาสมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้เรามาดูในพระวจนะของพระเจ้านะครับ เราจะมาดูในพระธรรมสดุดีบทที่ ยี่สิบห้า นะครับ สดุดีบทที่ ยี่สิบห้า นะครับจะพูดถึงเรื่องคำอธิษฐานเพื่อ อ่าขอการทรงนำในการให้อภัยและการ ป้องกันนะครับ คริสเตียนเขาเรียกว่าสะดุดขาตัวเองล้ม และ คริสเตียนขังตัวเองไว้ในคุกมืด นะครับก็คือการที่ไม่ยอมให้อภัย นะครับ ความโง่ของคริสเตียน นะครับ ก็คือการไม่ยอม ให้อภัย ความเห็นแก่ตัว อ่อนแอฝ่ายจิตวิญญาณนะครับ พร้อมที่จะเกิดขึ้น ในชีวิต ของเรามารซาตานมันฉลาดครับมันทำให้คน ไม่พอใจกัน โกรธกัน เกลียดกันแล้วก็แค้นกัน เพื่ออะไรครับ เพื่อทำลายคำพยานชีวิต เพื่อคำอธิษฐานของเขาจะไม่มีผลไม่มีพลัง พี่น้องครับและหลอกให้คริสเตียนนั้นหน้าซื่อใจคดพี่น้องครับนี่คือ สิ่งที่เราทำกันอยู่ทุกวัน คริสเตียนปัจจุบันนี้ เขาเรียกว่าละหองระแหงกัน ก็เลยขาดการอวยพระพร ขาดความสุขขาดความชื่นชมยินดีขาดสง่าราศีพี่น้องครับวันนี้ขอให้เรามาดูบทเพลงของกษัตริย์ดาวิดนะครับที่สอนให้เรา ที่จะ ชนะบาปแห่งความโกรธเกลียดและสามารถที่จะให้อภัยคนอื่นได้ พี่น้องครับ การขอโทษนี้ยากที่สุด นะครับ ส่วนการอภัยนั้นก็ยากสุดๆด้วยเหมือนกัน นะครับมันขึ้นอยู่กับคนนั้นนะครับว่าเขามี ท่าทีในการ ขอโทษ หรือจริงใจขอโทษอย่างไรนะครับให้เราดูครับสดุดีบทที่ยี่สิบห้าข้อหนึ่งกล่าวว่าข้าแต่พระเจ้า <coughs> ข้าพระองค์ตั้งใจแน่วแน่ในพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ ขออย่าให้ข้าพระองค์ได้อาย ขออย่าให้ศัตรูของข้าพระองค์ได้ชัยโยเหนือข้าพระองค์เอออย่าให้ผู้ใดผู้ใดที่เฝ้าพระองค์อยู่นั้นได้อายแต่ผู้ที่ทรยศโดยใช่เหตุนั้น ขอให้เขาได้รับความอับอาย ข้าแต่พระเจ้าขอทรงกระทำให้ข้าพระองค์รู้จักพระมรรคาของพระองค์ ขอทรงสอนวิถี วิถีของพระองค์แก่ข้าพระองค์ขอทรงนำข้าพระองค์ไปในความจริงของพระองค์และขอทรงสอนข้าพระองค์เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพระองค์ข้าพระองค์รอคอยพระองค์อยู่วันยังค่ำข้าแต่พระเจ้าขอทรงระลึกถึงพระกรุณาของพระองค์และถึงความรักมั่นคงของพระองค์ด้วยสิ่งเหล่านั้น มีมาแต่กาลก่อน ขออย่าทรงนึกถึงบาปในวัยหนุ่มของข้าพระองค์หรือการละเมิดของข้าพระองค์ข้าแต่พระเจ้าด้วยเหตุ ด้วยเห็นแก่ความดีของพระองค์ ขอทรงนึกถึงข้าพระองค์ด้วยเห็นแก่ความรักมั่นคงของพระองค์พระเจ้าทรงเป็นผู้ประเสริฐและเที่ยงธรรมเพราะฉะนั้นพระองค์ทรงสั่งสอนพระมรรคานั้นแก่คนบาป พระองค์ทรงนำคนใจถ่อม ไปในสิ่งที่ถูกและพระองค์ทรงสอนพระมรรคาของพระองค์แก่คนที่ใจถ่อม เพราะมักเพราะพระมรรคาทั้งสิ้นของพระเจ้านั้นเป็นความรักมั่นคงและความสัตย์จริง แก่บรรดาผู้ที่รักษาพันธสัญญาและบรรดาพระโอวาทของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าเพื่อเห็นแก่พระนามของพระองค์ขอทรงให้อภัยความบาป อภัยกรรมชั่วของข้าพระองค์ เพราะกรรมนั้นใหญ่โตนัก ผู้ใดเล่าที่เป็นคนยำเกรงพระเจ้าและสั่งทรงสั่งสอนผู้นั้นในทางที่เขาควรจะเลือกได้ เขาเองจะอาศัยอยู่ในความเจริญรุ่งเรืองและลูกหลานของเขาก็จะได้แผ่นดินเป็นกรรมสิทธิ์ และมิตรภาพของพระเจ้าที่มีอยู่แก่คนนั้นที่ยำเกรงพระองค์และพระองค์ทรงแจ้ง พันธสัญญาของพระองค์แก่เขาเหล่านั้นตาของข้าพเจ้าจ้องตรงพระเจ้าเสมอ เพราะพระองค์ทรงถอนเท้าของข้าพระองค์ออกจากข่าย ขอพระองค์ทรงหันมายังข้าพระองค์และมีพระกรุณาต่อข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ว้าเหว่และเป็นทุกข์อยู่ ขอทรงบรรเทาความยากลำบากในใจของข้าพระองค์ขอทรงนำข้าพระองค์ออกจากความทุกข์ใจของข้าพระองค์ ขอทรงพิจารณาความทุกข์ยากและความยากลำบากของข้าพระองค์และทรงยกบาปทั้งสิ้นของข้าพระองค์เสีย ขอทรงพิจารณาว่าคู่อริของข้าพระองค์มีมีมากเท่าใด และเขาเกลียดชังข้าพระองค์ด้วยความเกลียดอย่างทารุณสักเพียงใด ขอพระองค์ทรงระแวดระวังชีวิตของข้าพระองค์และช่วยกู้ข้าพระองค์ขออย่าให้ข้าพระองค์ได้รับความอาย เพราะข้าพระองค์ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ขอให้ความสุจริตและความเที่ยงธรรมสงวนข้าพระองค์ไว้ เพราะข้าพระองค์รอคอยพระองค์อยู่ข้าแต่พระเจ้าขอทรงไถ่อิสราเอลออกจากความยากลำบากทั้งสิ้นของเขา พี่น้องครับนี่คืออ่า คำอธิษฐานของกษัตริย์ดาวิดเพื่อขอการทรงนำในการให้อภัยและก็การปกป้องแล้วก็การช่วยกู้ที่มาจากพระเจ้า พี่น้องครับกษัตริย์ดาวิดเริ่มต้นด้วยการ สรรเสริญพระเจ้า ไว้วางใจในพระเจ้า และ ต่อสู้ศัตรู โดยการอธิษฐานมอบศัตรูนั้น ให้พระเจ้าทรงเป็นผู้จัดการ นะครับและดาวิด ขอพระเจ้าที่จะสอนวิถีทางที่ถูกต้องกับเขา และดาวิด สอน อ่า ขอให้พระเจ้า โปรด อภัยความผิดบาป ให้กับเขา ตั้งแต่บาปในวัยเด็ก บาปในวัยหนุ่มและบาปในปัจจุบันนี้เพื่อ จะไม่เป็นอุปสรรคต่อคำอธิษฐาน ของดาวิด และดาวิดรู้ว่าเมื่อเขาได้สำนึกผิดและสารภาพบาปผิดต่อพระเจ้าแล้ว เขาพร้อมที่จะยกโทษให้อภัย และเขาพร้อมที่จะถ่อมใจลง ตั้งแต่ข้อที่เก้ามาจะพูดถึงเรื่องความถ่อมใจ พระองค์ทรงนำคนใจถ่อมไปในสิ่งที่ถูกและทรงสอนพระมรรคาของพระองค์แก่คนที่ใจถ่อม นะครับ นี่คือ สิ่งที่เป็น อุปสรรคใหญ่ของพี่น้องคริสเตียนในปัจจุบันนี้ นั่นก็คือ ไม่ยอม ถ่อมใจ เมื่อเราไม่ยอมถ่อมใจแล้วนะครับยากที่เราจะให้พระเจ้าสอนเรา ถ้าเราไม่ยอมถ่อมใจแล้วเราจะไม่ฟังใคร คนยิง จะคิดว่าตัวเองเก่งจะคิดว่าตัวเองดีจะคิดว่าตัวเองแน่แน่ จะคิดว่าตัวเองทำอะไรก็ดีหมดถูกหมดนี่คือความโง่ของคนที่หยิ่งโดยที่ไม่รู้ตัวพี่น้องครับ วันนี้ถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเป็นคนของพระเจ้าเราต้องเป็นคนที่ใจทอม จงถือว่าคนอื่นดีกว่าเรา โรมโรมในบทที่สิบสองโรมในบทที่สิบสี่โรมในบทที่สิบห้าเปาโลบอกว่าจงรักกันด้วยใจจริงจงเป็นคนที่ถ่อมใจจงถือว่าคนอื่นดีกว่าเราพี่น้องครับ หลายคนถ่อมใจไม่เป็น หลายหลายคนถ่อมใจไม่ได้ เพราะอะไรครับหนึ่ง สาเหตุที่เขาถ่อมใจไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ยอมต่อพระเจ้า นี่คือปัญหาใหญ่นี่คืออุปสรรคใหญ่พี่น้องครับ ถ้าเขาไม่ยอมกับพระเจ้าแล้ว เขาไม่สามารถที่จะยอมให้ใคร เขาไปอยู่กับใครเขาก็จะสร้างความอึดอัดเขาจะคอยบงการคนนั้นคนอื่นจะต้องเฮตามเขา เขาจะเป็นคนชี้นิ้วเขาจะเป็นคนคอยบงการคอยควบคุม คอยเขาเรียกว่า สร้างความเครียดและอึดอัดให้กับคนอื่นๆพี่น้องครับ คนเหล่านี้ สาเหตุมาจากไหนหนึ่งเขาอาจจะยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าจริงๆสองเขายังไม่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ นะครับสามเขาไม่ยอม จำนนต่อพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงนี่คือปัญหาครับเขายอมอยู่ครับ แต่ไม่ยอมจำนนอย่างสิ้นเชิงใจไม่แน่วแน่ใจไม่มั่นคงใจไม่สะอาดบริสุทธิ์พอนะครับเพราะฉะนั้น จำเป็นจริงๆครับที่เราจำเป็นจะต้องยอมจำนนต่อพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง นะครับยอมสิ้นฤทธิ์กับพระเจ้าถ้าเราไม่เคยถ้าเราไม่ยอมนะครับกี่ปีกี่ชาติเราก็ไม่เป็นผู้เป็นคนกี่ปีกี่ชาติเราก็โตไม่ได้กี่ปีกี่ชาติเราก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวกี่ปีกี่ชาติเราก็จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ได้กี่ปีกี่ชาติเราก็จะเห็นแต่ความบาปเห็นแต่ความชั่วเห็นแต่ความผิดของคนอื่นเห็นแต่นิสัยสันดานไม่ดีของคนอื่นแต่ไม่เคยเห็นสันดานหรือนิสัยเลวของตัวเอง นี่คือสิ่งที่ อ่าเป็นปัญหาใหญ่ของคริสเตียนหลายคน บางคนได้ยินได้ฟังคำเทศนาหาว่าเขาดุเขาด่า แต่คนที่ถ่อมใจเขาบอกว่านั่นแหละคือคำเตือนนั่นแหละคือพระพรนั่นแหละคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการที่จะสื่อถึงเขาที่จะบอกกับเขาตรงๆเพราะครับ คนเรานะครับ ถ้าเราไม่มีท่าทีที่ถูกต้องต่อพระเจ้าแล้ว ถ้าเราไม่ถ่อมใจแล้ว ยากครับ ยากสอนอะไรก็ไม่ได้เป็นเหมือนคนที่แก้วน้ำเต็มฉันรู้ทุกอย่าง นะฉันเป็นคริสเตียนนานแล้ว กี่ปีกี่ชาติชีวิตก็ ไม่ได้เป็นพระพรพี่น้องครับวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรนะครับให้เราที่จะเป็นเหมือนกษัตริย์ดาวิดนะครับ ยกย่องสรรเสริญพระเจ้า อธิษฐานมอบศัตรูให้กับพระเจ้า และอธิษฐานขอพระเจ้าทรงสอน ทางที่ถูกให้กับเขา และขอพระเจ้าอภัยความบาปผิด ให้เขามีใจบริสุทธิ์ให้เขามีความจริงใจต่อพระเจ้าให้แรงจูงใจของเขาถูกต้องกับพระเจ้าจริงๆและสอนเขาให้ถ่อมใจลง เมื่อสอน เขาให้ถ่อมใจลงเมื่อเขาถ่อมใจได้แล้วนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับข้อที่สิบจนถึงข้อสุดท้ายบอกว่าพระมัคคาทั้งสิ้นของพระเจ้าเป็นความรักมั่นคงและความสัตย์จริงแก่บรรดาผู้ที่รักษาพันธสัญญาและบรรดาพระโอวาทของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าเพื่อเห็นแก่พระนามของพระองค์ขอทรงให้อภัยความบาปชั่วของข้าพระองค์เพราะกรรมชั่วนั้นใหญ่โตยิ่งนักผู้ใดเล่าที่จะเป็นคนยำเกรงพระเจ้า พระองค์ก็ทรงสั่งสอนผู้นั้นในทางที่เขาเลือกได้ เขาเองจะอาศัยอยู่ในความเจริญรุ่งเรืองและลูกหลานของเขาก็จะได้แผ่นดินเป็นกรรมสิทธิ์มิตรภาพของเขาอยู่แก่คนที่ยำเกรงพระเจ้าและแก่คนที่รักษาพันธสัญญาเห็นไหมครับพระพรดีๆจะมากมาย ถ้าคนนั้นถ่อมใจเขาจะยำเกรงพระเจ้าเขาจะยกย่องให้เกียรติกับพระวจนะของพระเจ้าคำสั่งสอนของพระเจ้า และเขาจะให้เกียรติกับพระนามของพระเจ้าอยู่เสมอ และเขาจะ ขอพระเจ้าทรงอภัยโทษบาปกรรมชั่วในใจของเขาคือมันมีบาปที่ซ่อนอยู่มันมีบาปที่ยากที่จะชนะได้แต่เขาสามารถที่จะชนะกรรมบาปเหล่านั้นได้ในชีวิต เมื่อเขายอมจำนนต่อพระเจ้านะครับแล้วก็ เขานะครับจะยอมให้พระเจ้าสอนได้ มีคริสเตียนหลายคนนะครับ สอนคนอื่นแต่สอนตัวเองไม่ได้ อยากจะเปลี่ยนคนอื่นแต่เปลี่ยนตัวเองไม่ได้ ไม่มีทางครับถ้าเราไม่เริ่มต้นอย่างถูกต้อง กับพระเจ้าอย่างถูกต้องนะครับวันนี้ พระเจ้าต้องการที่จะสั่งสอน และ พระเจ้านะครับต้องการให้เราที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ นะครับเพื่อที่จะเป็นพระพรใหญ่ของพระเจ้าได้นะครับ และเมื่อเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณเขาสามารถอภัยให้กับศัตรูได้เขาสามารถที่จะยอมจำนนนะครับให้พระเจ้าสำรวจตรวจสอบจิตใจและไม่ซุกซ่อนบาปใดๆไว้ในใจของเขา เขามีจิตใจถ่อมเขามีจิตใจยำเกรงและรักพระเจ้าจริงๆมีท่าทีแรงจูงใจที่ถูก ถูกต้องกับพระเจ้ายอมให้พระเจ้าสอน และพระคำของพระเจ้าที่เขาได้ยินได้ฟังที่ดูเหมือนดุดาตักเตือนแต่กลับกลายเป็นคำสั่งสอนที่งดงามนะครับเมื่อเขาเปลี่ยนท่าทีนะครับ และเขาก็จะเป็นผู้รับพระพรนะครับข้อที่สิบสามบอกว่าเขาเองจะอาศัยอยู่ในความเจริญรุ่งเรือง และลูกหลานของเขาจะได้แผ่นดินเป็นกรรมสิทธิ์ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นพระเจ้าพร้อมที่จะอวยพรได้ แต่เราเองพร้อมที่จะรับพระพรของพระเจ้าหรือเปล่า ถ้าท่านอยากจะรับพระพรของพระเจ้า ท่านจะต้อง ถ่อมใจลงต่อพระเจ้า ยอมจำนนต่อพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง ถ่อมใจลง และยำเกรงพระเจ้าอย่างถูกต้อง ยำเกรงพระเจ้าด้วยความจริงใจ มีท่าทีแรงจูงใจในการติดตามพระเจ้าอย่างถูกต้อง นะครับพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนชีวิตจริงๆไม่ใช่เสแสร้งแกล้งทำ เดี๋ยววันนี้แกล้งเปลี่ยนแล้ววันต่อมาก็เหมือนเดิมอีหลอบเดิม กี่ปีกี่ชาติก็ไม่มีทางที่จะหนีจากวงจรอุบาทชั่วนะครับในชีวิตของตัวเองที่ตัวเอง ไม่ยอมที่จะให้พระเจ้าอภัยความผิดบาปให้มันสิ้นนะครับเลี้ยงบาป นะครับไว้ นะครับเหมือนต่ออายุให้มันอยู่ตลอดเวลาพี่น้องครับเราจะต่ออายุให้บาปเลยไหมครับคือกำจัดมันให้สิ้นซะ นิสัยของเราอะไรที่ไม่ดีในใจของเราไม่มีใครรู้นะครับนอกจากตัวเราเอง พี่น้องครับวันนี้เราจะล็อกเราอย่าล็อกแลกล็อกแลกกับพระเจ้า เราต้องจริงจังจริงใจต่อพระเจ้า และเราชนะสิ่งเหล่านี้ได้อย่างสิ้นเชิงพี่น้องครับพระเจ้าไม่ชอบคนโลเลพระเจ้าไม่เอากับไม่ชอบคนที่ไม่จริงใจ เพราะฉะนั้นเราต้องจริงใจกับพระเจ้าบริสุทธิ์ใจต่อพระเจ้า และความคิดจิตใจของเราจะเปลี่ยน ได้อย่างง่ายดายไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไม่ได้ครับ นะแล้วเปลี่ยนได้แต่เราไม่ยอม นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มารซาตานมันจับคริสเตียนหลายคนนะครับขัง อยู่ในอ่าเขาเรียกว่าวังวนของบาป นะครับอยู่ในวงจรอุบาทของบาป นะครับอยู่ในความอาฆาตโกรธเกลียดทิฏฐิมานะสูง ความหยิ่งยโสโอหังนะครับ ไม่ยอมถ่อมใจ ต่อพระเจ้า ใครเตือนสอนไม่ได้ หาแต่ช่องแก้ตัวพี่น้องครับไม่ยอมแก้ไขพี่น้องครับวันนี้ จงเติบโตกับพระเจ้านะครับผ่านทางพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ และพระเจ้าจะอวยพระพรอย่างมากมายนะครับแล้วก็ ดาวิดนะครับได้ บอกถึงพระเจ้าจะไม่เพียงแต่อวยพระพรลูกหลานและครอบครัวของเขาเท่านั้นแต่เขาจะมีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงและพระเจ้า จะได้รับเกียรติและอวยพระพร อย่างประเทศชาติและ ชนชาติของเขานะครับตั้งแต่ข้อที่สิบห้าจนถึงข้อที่ยี่สิบสองนะครับได้บอกว่า ตาของข้าพเจ้าจ้องตรงพระเจ้าเสมอและพระองค์ทรงถอนเท้าของข้าพเจ้าออกจากคายขอพระองค์ทรงหันมายังข้าพระองค์และมีพระกรุณาต่อข้าพระองค์ข้าพระองค์ว้าเหวและเป็นทุกข์อยู่ ขอทรงบรรเทาความยากลำบากในใจของข้าพระองค์ขอทรงนำข้าพระองค์ออกจากความทุกข์ใจของข้าพระองค์ขอทรงพิจารณาความทุกข์ยากและความยากลำบากของข้าพระองค์และขอทรงยกบาปทั้งสิ้นของข้าพระองค์เสียขอทรงพิจารณาว่าคู่อริของข้าพระองค์มีมากเท่าใดและเขาเกลียดชังข้าพระองค์ด้วยความเกลียดชัง และทารุณเพียงใด ขอพระองค์ทรงระแวดระวัง วิถีชีวิตของข้าพระองค์ได้ช่วยกู้ข้าพระองค์ขออย่าให้ข้าพระองค์ได้รับความอับอาย เพราะข้าพระองค์ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ขอให้ความสุจริตและความเที่ยงธรรมสงวนข้าพระองค์ไว้ เพราะข้าพระองค์รอคอยพระองค์อยู่ข้าแต่พระเจ้าขอทรงไถ่อิสราเอล ออกจากความยากลำบากทั้งสิ้นของเขาพี่น้องครับ พระเจ้าพร้อมที่จะไถ่เรา และให้เรามีอิสรภาพจากความโกรธเกลียดความหยิ่งนะครับความที่มีทิฏฐิมานะและมีอคติสูง พระเจ้าพร้อมจะช่วยเรา เพื่อเราจะสามารถที่จะถ่อมใจได้ เพื่อเราสามารถที่จะยำเกรงพระเจ้าได้ และเพื่อเราจะได้ผ่านจาก วัยเด็กไปสู่วัยผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณได้พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องไม่ยอมผ่านสิ่งเหล่านี้ ละเลยสิ่งเหล่านี้มองข้ามสิ่งเหล่านี้ นะครับโดดข้ามสิ่งเหล่านี้ ไม่ยอมทำสิ่งเหล่านี้เรื่องง่ายๆไม่ยอมทำคือความถ่อมใจลงต่อพระเจ้าสารภาพบาปผิดต่อพระเจ้าจริงๆและให้พระเจ้าจัดการนิสัยสันดานที่ไม่ดีของเราจริงๆนิสัยที่น่าซื่อใจคด นิสัยที่โลเลนิสัยที่ไม่เอาจริงเอาจังกับพระเจ้าไม่ชัดเจนกับพระเจ้าเนี่ยเรายังไม่จัดการตรงนี้ได้เราไม่มีทางโตเป็นผู้ใหญ่ไม่มีทางไม่มีทางเลย นะครับ หลายคนไม่ชอบผมสอนแบบนี้หาว่าไป ไปตำหนิเขา หาว่าผมนี่ดีแต่ว่าเขาไม่ดีจริงๆไม่ใช่ครับผมไม่มีเจตนาอย่างนั้นนะครับ ผมมีเจตนาอยากจะให้ทุกคนสำรวจตัวเอง นะครับ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง ไม่ต้องรอให้คนอื่นมาบีบคอว่าคุณต้องเปลี่ยนอย่างนั้นนะคุณไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะครับ วันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตานะครับกษัตริย์ดาวิดทำเป็นตัวอย่างแบบอย่าง กษัตริย์ดาวิดเปลี่ยนตัวเองเมื่อเขาเข้าเฝ้าอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าให้พระเจ้าสำรวจจิตใจ และเขาสารภาพบาปผิดต่อพระเจ้าทั้งสิ้น และให้พระเจ้าทรงนำและครอบครองชีวิตของเขา ให้จิตใจของเขาถ่อมจิตใจของเขายำเกรงและจิตใจของเขาพร้อมที่จะให้พระเจ้านำพี่น้องครับวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตานะครับไม่มีใครนะครับที่จะมีฤทธิ์อำนาจนะครับไปเปลี่ยนแปลงจิตใจของเราได้ ไม่มีใครสามารถเข้าถึงจิตใจของเราได้ นอกจากเรา นะครับ จะยอมต่อพระเจ้าหรือไม่ <coughs> คำที่ยากที่สุดคือคำว่ายอม ยอยักษ์ ออ่างมอม้า ง่าย สั้นๆแต่กลับทำยากที่สุด เพราะมันเป็นเรื่องของใจมันเป็นเรื่องของความสมัครใจ มันเป็นเรื่องของความปรารถนาอันแรงกล้าในจิตใจ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรครับขอให้แบบอย่างของกษัตริย์ดาวิด <coughs> คำอธิษฐานของกษัตริย์ดาวิดที่เป็นตัวอย่างแบบอย่างให้กับเราเพื่อเราจะเข้าถึงอภิสุทธิสถานของพระเจ้า เพื่อเราจะเข้าถึงหัวใจของพระเจ้า เพื่อพระเจ้าจะได้ถึงเข้าเพื่อพระเจ้าจะได้เข้าถึงหัวใจของเราได้ วันนี้ ความถ่อมใจเดินอยู่น่าเกลียด ความถ่อมใจบังคับกันไม่ได้ ความถ่อมใจเสแสร้งแกล้งทำก็ไม่ได้ วันนี้ความถ่อมใจมันเกิดจากจิตใจจริงจิตใจที่บริสุทธิ์จิตใจที่ยำเกรงพระเจ้า นั้นเป็นจุดเริ่มต้นวันนี้คนที่จะทำให้ท่านถ่อมใจได้ คือตัวท่านเอง ที่ท่านจะต้องยอมจำนนต่อพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงก่อน ท่านจึงจะยำเกรง พระเจ้าและถ่อมใจลงต่อพระพักตร์ของพระองค์ได้วันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรครับให้เราอธิษฐานด้วยกันพระเจ้า ลูกสรรเสริญขอบคุณพระองค์สำหรับ กษัตริย์ดาวิด และคำอธิษฐานของกษัตริย์ดาวิดในเช้าวันนี้ ทำให้ข้าพระองค์หูแจ้งตาใส และรู้ว่าแท้จริง อุปสรรคใหญ่คือจิตใจของข้าพระองค์เอง อุปสรรคใหญ่คือตัวของข้าพระองค์เอง และอุปสรรคใหญ่คือชีวิตของข้าพระองค์ที่ไม่ยอมต่อพระองค์ เมื่อข้าพระองค์ไม่ยอมต่อพระองค์แล้ว ข้าพระองค์ก็จะถือดีข้าพระองค์ก็จะมีทิฏฐิมานะมีอคติ และมีความหยิ่งยโสโอหังอยู่ในใจ ทำให้ข้าพระองค์มีท่าที และมีชีวิตมีพฤติกรรมมีนิสัย ที่ไม่เป็นที่พอพระทัยของพระองค์และพระเจ้าไม่สามารถนำใจเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ วันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะถ่อมใจลง พระเจ้า โปรดเมตตา อย่าให้ข้าพระองค์ต้องใจแข็งกระด้างเหมือนกษัตริย์ฟาโรห์ ขอให้ข้าพระองค์อย่าใจแข็งกระด้างเหมือนกับกษัตริย์ซาอูล แต่ขอให้ข้าพระองค์มีใจถ่อมลง เหมือนเปาโล เหมือน ดาวิด เหมือน ดาเนียล เราเห็นชีวิตของเปาโลเคยเป็นคนที่ก้าวร้าว หยิ่งยโสโอหัง แต่เมื่อเขาได้พบกับพระเยซู เขาได้ยอมสยบและยอมจำนนต่อพระเยซูคริสต์อย่างสิ้นเชิง พระเจ้าจึงหยิบชีวิตของท่านมาใช้ได้ วันนี้ชีวิตของเราเช่นเดียวกัน ไม่มีใครรู้นิสัย สันดานหรือบาปที่ซ่อนเร้น บาปที่ฝังลึกอยู่ในใจของเราไม่มีใครรู้ เป็นบาปที่เราไม่ยอมต่อพระเจ้า ไม่มีใครรู้ นอกจากตัวเราเอง พระเจ้าจะช่วยเรามันง่ายแค่พลิกฝ่ามือ มันขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะปล่อยบาปนั้นหรือไม่ เราจะยอมต่อพระเจ้าหรือไม่ วันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้พี่น้องคริสเตียนที่กำลังต่อสู้กับพระเจ้าอยู่ โปรดยอมกับพระเจ้าเถิด ข้าพระองค์ไม่มีฤทธิ์เดช ข้าพระองค์ไม่มีฤทธิ์อำนาจใดๆที่จะไปบีบบังคับคนเหล่านั้นให้ยอม ต่อพระเจ้าได้ นอกจาก พระวิญญาณบริสุทธิ์ นอกจากพระองค์เอง ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาคนเหล่านั้น โดยพระคุณของพระองค์ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน วันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรครับ ถ้าบทเรียนนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถส่งต่อให้กับคนอื่นๆได้เลยครับ บทเรียนดีๆ และบทเรียนลึกๆนะครับ ที่เป็นอาหารเนื้อฝ่ายจิตวิญญาณนะครับ ไม่ใช่นมนะครับ สิ่งที่ผมสอนทุกวันเป็นอาหารเนื้อครับ ถ้าคนไหนติดตามทุกวันทุกวัน ท่านจะโตฝ่ายจิตวิญญาณนะครับ เพราะว่านี่คือคำสอนที่มาจากพระวจนะของพระเจ้าตามบริบท ของพระวจนะของพระเจ้านะครับ วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับ เราจะเจอกันครั้งต่อไป สวัสดีครับ